วันนี้ขเขมรเจอทางตันโลกทั้งโลกเนี่ยเขาเริ่มรู้พฤติกรรมของขเขมรแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในะเกาหลีใต้เนี่ยถ้าคุณทะเลาะกับเขาแนะ้วคุณจบเลยจบเลยคุณรู้ว่าทําไมขเขมรแม่งถึงกลัวเกาหลีใต้เพราะขเขมรมันมีนักการเมืองที่เขามองเห็นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนมาก่อนประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยเพิ่งมารับตำแหน่งประมาณสเดือนเองนะ พิ่งจะสี่เดือนเองผมพูดตรงๆนะานายกบ้านเราหรือรัฐรัฐบาลบ้านเรานะมีแต่คนเห็นแก่ประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองมาก่อนนะขเขมรไม่กล้ายุ่งกับเราเลยคุณดูอย่างเกาหลีด้ยอยู่กันคนละแดนเลยอยู่กันคนละแดนเลยเป็นไงอะ่ะแต่ของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับมันอีกมันสมควรจะกลัวเรามากกว่าแต่เป็นไงเราเสือกไปกลัวมันไม่ใช่การเมืองบ้านเราอ่อนแอแต่การเมืองบ้านเรามันสกปรก การเมืองบ้านเราอะมันสกรปรกมันมีนักการเมืองสกรปรกมันมีนักการเมืองที่ทุจริตประเทศไหนที่ไม่ทุจริตประเทศนั้นะรวยอย่างสิงคโปร์คุณไปดูเนี่ยประเทศที่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่างเลยแมงรวยเอารวยเอาประเทศมันกัญชาแค่ต้นเดียวเนี่ยถ้าคุณอนุทินเนี่ยเจ้าของโครงการปลูกกัญชงกัญชาแนละ้วถือไปมาเลเซียเอาแค่กิ่งเดียวก็พอไว้ต้องต้นละกิ่งเดียวอะ ป่าหานชีวิตด้วยการแขวนคอนี่คือสิงคโปร์โทษเขาแรงทิพายเลยทิ้งขยะในที่สาธารณะแม่งเอาไปฟาดตูแตกเลยของบ้านเราขนาดมีเทศกิจคอยจับแม่งร้องเรียนเทศกิจเขาอีกบ้านเราแม่งยิิงจริงปรับสองพันปรับขึ้นบนโต๊ะจริงๆก็ปรับร้อยเดียวปรับห้าสิบบาทปรับยี่สิบบาทแล้วแต่ตังในกระเป๋ามีมากมีน้อยแต่สิงคโปร์เขาไม่สนใจนะครับสิงคโปร์นี่เขาฟาดตูแตกเลย คุณไปดูในเวียดนามเขาประกาศแล้วเขาบอกขอเวลาอีกสิบห้าปีเขาจะตามสิงคโปร์ไปคือหมายความว่าเขาใช้นโยบายปราบปรามการทุจริตของนักการเมืองประเทศเขาประเทศเขาพร้อมเจริญแต่ประเทศไทยพร้อมถอยหลังเพราะเรามีตระกูลนักการเมืองพี่ไม่คุณไปดูเนี่ยคุณเห็นชื่อนายกเห็นชื่อรองนายกเห็นชื่อรัฐมนตรีคุณดูนามสกุลเนี่ยญาติพี่น้องกันทั้งนั้นประเทศนี้ไหนบอกเสรี เสรีประชาธิปไตยอะไรนะจริงป่ะกูเห็นแม่กับพวกเนี้ยโอ้ตะกูลนี้มาเป็นอีกแล้วไอ้ตะกูลนี้ก็มาอีกแล้วเนี่ยมีบางคนนะรอบที่แล้วจะได้เป็นได้เป็นพอติดป,ปัญหาเรื่องผงขาวขาวก็ไม่ได้เป็นพอมารอบนี้เป็นเฉยเลย mm. เห็นไหมที่เขาเรียกรัฐมีใครไม่รู้ไปตั้งฉายารัฐมนตรีปงรัฐมนตรีแป้งอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ขายเขาขายเขาแจกกล้วย <c oughs> เขาไม่ได้ขายแป้ง เออคุณไปดูคุณไม่เห็นเขาเล่นตลกเหรอตำรวจรัฐนิวซอลเวลไปดูมาแล้วเขาบอกว่ามันคือแป้งไม่มีนักการเมืองคนไหนพูดถึงเรื่องทวงความยุติธรรมแก่ทหาร18นายแก่พลเรือนอีกเกือบ20่รายที่นอนเสียชีวิตรวมถึงเด็กนักเรียนที่ไปทำพาร์ทไทม์ในเซเว่นีเเวผมไม่ทราบว่า นะครับคุณธนินเนี่ยได้ออกมาเรียกร้องให้กับลูกน้องแลนะเด็กพาไทน์ของท่านหรือเปล่านี่นไหนๆก็ไหนๆผมฝากถึงคุณธนินเจียวรานนนเลยนะฝากไว้นิดหนึ่งนะครับให้ท่านเนี่ยได้โปรดไปเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกน้องท่านด้วยที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อภายใต้เซเวน่นอีเลเวนช่วยฝากด้วยนะเรียกร้องให้น้องให้น้องเขาหน่อยนึงท่านเป็นเจ้าสัวท่านรวยแล้ว นะครับท่านไม่ต้องไปเดือดร้อนแล้วแน่นอนครับในอดีตเจ้าสัวทนินนินลำบากผมเข้าใจแต่วันนี้ท่านรวยแล้วท่านผ่านความยากลําบากมาท่านรู้หรือละท่านรู้แล้วว่าไอ้ความยากลําบากเนี่ยมันต้องทวินหาต้องไขว่คว้ามาฉะนั้นลูกน้องท่านเสียชีวิตถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กพาร์ทไทม์แต่ในขณะที่เขาปฏิบัติงานเขาสวมเสือส้อเซเว่นอีเลเว่นขอให้ท่านทนินช่วยเรียกร้องผ่านไปยังรัฐบาล ถ้าพักการเมืองไหนมันดือ้อก็จดชื่อพักการเมืองนั้นไว้ถึงเวลาเรื่องตั้งมันแวะมาหาท่านท่านก็ไล่มันทีไล่มันไปเกาหลีไม่จบอยู่ร้างบางอันนี้ก็เรื่องจริงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับจนป่านนี้เกาหลียังไม่เลิกเลยนะครับไอห้าสิบเก้าคนเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าถูกจับนะถูกจับอยู่ในเรือนจำแล้วปล่อยตัวออกมาเกาหลีเอากัดอีกแปดสิบตอนที่กำลังตามอยู่ นายหุนมาเนตเนี่ยนะครับก็ได้พูดคุยกับรัฐมนตรีช่วยของทางเกาหลีใต้ในขณะที่พูดคุยกันเนี่ยนะครับก็ทางรัฐมนตรีช่วยแกก็หวังดีกับเราแกก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องให้สยามและคือให้ให้เสียมเนี่ยและคือรับเล้าเนี่ยให้ทางการไทยเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเพราะทางการไทยมันจะมีข้อมูลอยู่อะไรอยู่ใช่ไหมแต่คุณมาเนธเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการถ้าเกิดสยามเข้ามาหรือเสียมเข้ามาเดี๋ยวก็พังกนะันที่หายหมดอะ จริงป่ะเพราะพ่อกูไม่มีอะไรในมือเลยไอ้ที่พ่อกูพูดไปพูดมาพ่อกูขู่ทั้งนั้นนะเออถ้าเสียมเข้ามาก็ในทีเนี้ยรู้หมดว่ากูไม่มีของ <c oughs> แล้วต่อไปนี้พ่อกูจะขู่ไอ้เสียมยังไงอะ่ะจริงว่าเออไม่ต้องมาไม่ต้องมาอยู่อยู่อยู่ซื่อๆอ,อ,อย่างนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอนุทินมาตักนะข่าวสัมภาษณ์มาเนี่ยเเขาไล่เราไม่เรามายุ่งนะบอกอ๋อไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมคุยกับประธานาธิบดีเขาละ เขาบอกเอาเต็มที่ถ้าอยากจะส่งข้อมูลมาก็เอาไทยไม่จำเป็นต้องไปประธานาธิบดีเขาบอกว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องเข้าไปเลยเราต้องการอะไรท่านก็ส่งมาให้เราก็และกันส่วนทางการไทยต้องการความช่วยเหลือจากเกาหลีใต้ในด้านไหนก็แจ้งมาให้ทราบที่สำคัญที่สุดประทานาธิบดีเกาหลีใต้บอก ประเทศไทยต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเราต้องการความร่วมมือจากเกาหลีใต้ขอให้บอกนะเพราะเราไม่เคยลืมสิ่งที่ท่านเคยนำกำลังมาช่วยเหลือเราคราวที่แล้วและประธานาธิบดีเกาหลีใต้ย้ำกับคนเกาหลีนะครับว่าในสงครามเกาหลีนั้นประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ส่งกองกำลังทหารเข้ามาช่วยเหลือเกาหลีใต้เขาย้ำว่าเป็นประเทศแรก อันนี้คือข้อเท็จจริงที่มันปรากฏแล้วมันก็ออกจากปากตัวประธานาธิบดีเกาหลีใต้ซึ่งในเมื่อคนไทยได้ยินอย่างนี้แล้วนักการเมืองไทยได้ยินอย่างนี้แล้วก็รู้สึกสบายใจรู้สึกสบายใจไงชอบคนก็ไม่รู้โอ้ยดีกว่าแม่งมาขอหลักฐานเราถ้าขอหลักฐานเรานี่เราเคลียร์กันไม่ออกเลยนะนั่นนะ่ะก็หมายความว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเขารู้เลยนะครับว่าอะไรคือเขาควรจะช่วยเหลือก่อนช่วยเหลือที่หลัง แต่ที่สาคัญที่สุดเนี่ยนะครับนักการเมืองบ้านเราตบมือลั่นป่านี้แดกวายกันเพลินแล้วยังเชื่อกูดิบอกโอ้โหดิแต่เราไม่ได้ประธานาธิบดีเกาหลีมาพูดอย่างนี้พวกเรานี่แม่งสุ่มเสี่ยงกันหน้าดูเลยนะถามว่าทําไมเอาถ้าเกิดเขาขอหลักฐานขึ้นมาเนี่ยพวกเราทั้งนั้นเลยนะคืออย่างนี้ไอค้คำว่าพวกเราทั้งนั้นเนี่ยเราต้องแยกบริบทออกไปนะครับว่า มันมีนักการเมืองบ้านเราคนมีสีบ้านเราเนี่ยมันไปเปิดบ่อนการพนันอยู่ที่นู่นมันไปมันไปทำธุรกิจบ่อนการพนันอยู่ตรงนู้นไปหุ้นส่วนบ้างไปเปิดลงทุนบ้างอะไรบ้างซึ่งซึ่งถามว่าผิดไหมอาถามมนอย่างนี้ก่อนผมจะตอบให้นักการเมืองทั้งทั้งหลายสบายใจว่ามันไม่ผิดหรอกเพราะว่าทางขาเขมรเนะี่ยเขาถูกกฎหมายไอเ้เราเราควักเงินไปเปิดที่นู่นไม่ผิดนะฮะ ทำไมนักการเมืองบ้านเรามันถึงกลัวบอกไม่อยากจะให้รู้ว่าเราไปทํากันเพราะว่าไอ้ทิพยหายมันมีเรื่องของจริยธรรมสสบ้านเราไงตกเก้าอี้ไปเยอะแล้วเจอสารรัฐธรรมนูญยุคนี้นี่นักการเมืองเรากลัวตรงนี้เขาไม่ได้กลัวหรอกว่าผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายเขากลัวสารรัฐธรรมนูญเขากลัวตรงนี้แล้วสารรัฐธรรมนูญเกิดทะลึ่งไปตีความขึ้นมาว่าเอาถึงแม้ว่ามึงจะไปเปิดตรงนูน้นไม่ผิดก็จริง เขาก็กลัวสารรัฐธรรมนูญจะไปตีความแบบนายกอิงแบบคุณเศรษฐาไงไอ้เรื่องจริยธรรมอ่ะโอ้โหถ้าไปตีกันตรงนั้นนะย 8, ัดเป็ดกูบอกเลยตายตกเก้าอี้กันเป็นแถวเลยนี่คือสิ่งที่เขากลัวแล้วมันก็มีไอ้พวกคนมีสีมีไอ้พวกนักการเมืองบางคนที่สังคมเขาเชื่ออยู่ว่าแม่งมีหุ้นส่วนเกี่ยวกับทำการทำคอเซนเตอร์เพราะบ้านเราเองก็ยังทำกันอยู่ที่โดนจับกัน,นตํตรวจน่ะ จำได้ไหมเมื่อครึ่งปีที่แล้วหรือเจ็ดแปดเดือนที่แล้วเนี่ยตำรวจพันตำรวจโทรรองผู้กับไปเปิดคอเซนเตอร์อยู่ในห้องเช่าเล็กๆห้องหนึ่งไงไปนั่งทำกันเองเลยบอกอูเราขี้เกียจมีตัวอาหารเยอะลูกเอ้ยทำกันเองเลยไปซื้อหับซื้อเราเตอร์ซื้ออะไรมานั่งทำกันจกนกระทั่งโดนจับได้อะนั่นนะมันก็มีคือคนเขาสงสัยอยู่ไง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเนี่ยนักการเมืองแม่งไม่รู้เป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแม่งไม่ค่อยจะพอเจอเรื่องแบบนี้ปุ๊บจะนิ่งเงียบๆแลบกูไม่ขยับแล้วไม่เอาแล้วจใจเย็นๆพวกเราไม่ต้องรีบร้อนเวลาใครมาสัมภาษณ์ก็บอกไม่รู้ไปเรื่อยๆแบบรุงชวนน่ะดีแล้วใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะไปรู้มากประเดี๋ยวแม่งก็ถามเยอะ <S <S พวกสื่อพวกนี้แม่งปากแม่งอุ้ยแหลมจริงๆเลยมันหลอกพวกเราติดคุกไปหลายคนแล้ว ฉะนั้นเป็นไงเมื่อเจอสื่อก็อย่าไปตอบแต่ตรงนั้นเราไม่สนใจหรอกไอ้ไทยเธอมันจะมีหุ้นส่วนไม่มีหุ้นส่วนวันนี้กูไม่คุยถึงหรอกแต่กูคุยถึงว่าวันนี้เกาหลีใต้ไม่ถอนกำลังออกง่ายๆถึงแม้ว่าจะได้ห้าสิบเก้าคนและพูดง่ายๆว่ากูต้องยอมรับนะว่ารัฐมนตรีช่วยเกาหลีผู้หญิงคนเนี้เป็นคนใจเย็นมากเป็นคนใจเย็นมากขนาดหุนมาเน็ตนะ บอกว่าไอ้ห้าสิบเก้าคนนี้ถูกตำรวจเขมรนจับเพราะเป็นสแกมเมอร์นะครับลักลอบเข้าเมืองมาเป็นสแกมเมอร์มาเป็นคอร์เซ็นเตอร์แต่รัฐมนตรีผู้หญิงคนนี้เขาไม่โต้อตอบเลยนะครับเขาไม่ได้สนใจภารกิจเขาคือเขาต้องการเอาคนเขากลับฉะนั้นเรื่องอื่นไม่จำเป็นต้องพูดถึงนี่เขาเรียกว่านักการเมืองมืออาชีพไม่เหมือนนักการเมืองบ้านเราของก็ไม่ให้พูดกระเสือไป่พูดแล้วพูดพูดกระผิดผิดถูกๆูพูดอย่งน้ พูดจนประเทศแม่งเกือบเกิดมีปัญหาและหลังจากนั้นอีกแปดสิบคนตอนนี้เขากำลังเร่งอยู่ว่าหาให้เจอให้ได้อีกแปดสิบคนแล้วหลังเจอหลังจากเจอแปดสิบคนแล้วเรื่องมันไม่จบแค่นี้ไงคุณมารเด็ดมันก็คิดว่าเอาละเดี๋ยวกูก็เอาไปหาเฮ้ยฮัลโหลมึงไปเอาไปดสิบคนนั้นมันเดี๋ยวนี้เลยเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกูจะไปจับนะมึงก็ขนของออกแม่งคืนนี้ก่อนเข้าใจป่ะเออดีละดีละ,ละนะอย่าให้เหลือซากเหลือแนละ้ว พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงอ่ะตอนเช้ามาเดี๋ยวคุณคอยดูเดี๋ยวแปดสิบคนก็ได้เจอไม่ยากหรอกแปดสิบคนคนเกาหลีอ่ะมันอยู่แรงเดียวกันไอ้พวกนี้ก็เดี๋ยวไงพวกนี้มาส่งวันสองวันก็มาส่งพอส่งเสร็จปุ๊บนะคุณมาเนี่ยคิดว่าเรื่องจบแต่ข้อเท็จจริงคือเรื่องมันไม่จบแค่นั้นไงเพราะทางการเกาหลีจับมือกับอเมริกาแล้วจับมือการกีดประเทศไทยนี้เป็นไงครับ เรานี่รักสงบแต่เราสงบนานไปหน่อยสงบจนเหมือนกับสลบเลยกว่าจะรู้ประเทศกว่าประเทศไทยจะรู้ตัวกว่ารัฐบาลจะรู้ตัวก็โดนประชาชนด่ากันไปเสียหมากันไปเยอะและ้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลอนุทินนี่รัฐบาลอนุทินนี่ยังดีนะยังดีกับรัฐบาลที่แล้วนะยังหลับหลับตื่นตื่นนะไอรัฐบาลที่แล้วแม่งหลับเหมือนโดนวางยาเลย พุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นไม่ฟื้นแต่รัฐบาลอนุทินเขาเรียกว่าหลับหล,ล,ลับตื่นตื่นพอโดนตบหน้าเขาหน่อยอ๋อเราตื่นแล้วละ่ะทําไมไมีอะไรกันเหรอเขาจัดคอนเทนเตอร์อยู่อ๋อได้สิได้สิไม่มีปัญหาหรอกฮัลโหลสวัสดีเออกิมจิต้องการอะไรบ้างไหมเนี่ยคืออย่างน้อยรัฐบาลอนุทินก็ยังได้ทำไงอย่างน้อยมันยังได้ทําดีกว่าไม่ได้ทาอะไรเลยแล้วแม่ก็ปล่อยให้เราเสียรังวัดอยูเลยไอ้วุนเส้นปอดแหก ปอดแหกซะอย่างนั้นแหละไหนค่าวแมทามอ,อ่ะไหนกู๊ดมอร์นิ่งขาวแมอยู่ไหนอ่ะที่มึงไปลงข่าวมันวุ่นวายไปหมดเลยนะครับบอกเดี๋ยวประเทศเสียมวันนี้เสียมจะโดนกูแล้วมึงไม่เปิดด่านนะเดี๋ยวกูจะเปิดชื่อไม่มีใครก็กลัวมึงแล้วก็รุ่งปอดแหกบอกว่าวันนี้จะมีการยิงถล่มยิงถล่มไม่มีหมาสักตัวเลยคือทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงกูไม่ได้สนุกกับการที่มึงยิงกันหรอกแต่กูอยากจะรู้ไงว่าสิ่งที่มึงพูดมันจริงหรือเปล่า ช่ไหมสิ่งที่มึงไปใส่รายทักษินจินวัตรเขาเนี่ยว่าทักษินเป็นไงทักสินเป็นคนไม่ดี <c oughs> ทักสินเป็นคนเลวทักสินเป็นคนชั่วทักสินเอาความลับของทางบ้านเมืองเราไปให้กับมึงสรุปแล้วเนี่ยคนไทยเขาเชื่อมึงนะไม่ใช่เขาไม่เชื่อมึงเขาเชื่อมึงแต่พอมาวันนี้เขาเขากำลังทบทวนใหม่เลยบอกเอา้าแล้วตกลงที่มึงพูดมาทั้งหมดนี่จริงหรือเปล่าทักสินแม่งนอนปวดคออยู่เรือนจํานั่งหัวเราะเลยอ่ะ คือมึงพูดอะไรแม่งไม่มีความน่าเชื่อถือเลยขนาดผู้นํามึงนั้นเนี่ยไอเนี่ยคนกอมเมนผู้นํามึงเนี่ยแม่งยังไม่มีความน่าเชื่อถือเลยแล้วผมได้ข่าวมาว่าจีนสั่งฮุนเซนว่ามึงห้ามยุ่งกับจัก,กรวุธนะผมว่าเนี่ยคือเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ไอฮุนเซนแม่งลังเลว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีว่าต้องย้อนอนึกดูดีๆนะตอนที่เรามีเรื่องยิงกับเขมรนใหม่ๆ จีนแม่งจับมือรัฐมนตรีสองสองฝั่งเลยจับมาจับมานั่งคุยกันเลยแล้วไทยคุยรู้เรื่องไทยเขาก็หยุดแต่ขเขมรไม่หยุดไงเขมรมันไม่ยอมหยุดมันเลยจึงเป็นที่มาที่ไปของ่ยเตียบันไงก็เลยเป็นที่มาที่ไปของนี่ไงของไอเตียบันที่มาเอาเรือไปละเอาเรือไปจอดที่เซียนูวิวอลคุณเซนก็ยังมั่นอกมั่นใจอยู่ว่ายังไงจีนก็ต้องเอากูสุดท้ายวันนี้เขาส่งคนไปคุยกับจาักรกาวุธ โดยสัญดานของจีนเนี่ยนะครับโดยสัญดานของจีนเนี่ยนะถ้าเขาคุยกับมึงก็คือเขายังเอามึงแต่เมื่อ,อไรถ้าเขาไม่คุยกับมึงแล้วเขาเบเนเป้าหมายไปอีกที่หนึ่งที่หมายหนึ่งเนี่ยมึงจำไม่เลยเขาไม่มองมึงแล้วแล้วเขมรเนี่ยอยู่ในมือเขาหมดเขาไม่จําเป็นต้องเลี้ยงม,มึงไว้ถ้ามึงยังเป็นประเภทที่ออกนอกสายสินนะนะอูจะบอกให้พวกดื้อยาและที่สําคัญถ้าเกิดเจ้าจาก,กาวุธขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นนะ ถ้าเจ้าจักรวุฒิขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นนั่นก็หมายความว่ายังไงหมายความว่าไอ้คุนเซนจะอยู่ไม่ได้